สวัสดีชาวซอกแซกได้เรื่องค่ะ วันหยุดไหนๆว่างจะหยุดอยู่บ้านเฉยๆมันก็ยังไงค่ะ วันนี้ก็เลยขอเปลี่ยนบรรยากาศมาซอกแซกกันที่เกาะใกล้กรุงอย่างเกาะเกร็ดนี้เองค่ะ เป็นเกาะที่อยู่ใกล้ฝั่งจังหวัดนนทบุรีที่ล้อมรอบไปด้วยแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ซึ่งเรานั่งเรือข้ามฟากไปเพียงคนละสองบาทเท่านั้นค่ะ และเมื่อเราผ่านจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิที่ท่าเรือเรียบร้อยแล้ว เราก็พร้อมที่จะเที่ยวกันแบบ New Normal แล้วล่ะค่ะ สังเกตว่าร้านค้าเริ่มทยอยเปิดกันแล้ว นักท่องเที่ยวไม่หนาแน่นจนเกินไป เดินกันแบบสบายๆ แต่ก็เล่นเอาหอบได้เหมือนกันนะคะเนี่ย และ อี พี นี้เราจะมาซอกแซกกันที่โรงงานเครื่องปั้นดินเผาค่ะ รับรองได้เรื่องแน่ๆที่นี่เขาจะมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวทดลองปั้นหม้อปั้นไหเอง โดยจะมีคนสอนเราเพียงแค่ซื้อดินก้อนละ ห้าสิบบาทค่ะ หรือใครอยากจะเข้ามาชมมาช็อปก็ได้ค่ะ มีให้เลือกกันเยอะมาก มีตั้งแต่เครื่องปั้นดินเผาจิ๋วอันละสิบกว่าบาท ไปจนถึงหม้อแกะสลักลายวิจิตรระดับโอท็อป
ง่ายเลยนะเนี่ย
โอ้แล้วบอกจบเด็กศิลป์
โอ้โห จิตรกรรมค่ะจิตรกรรม มัน
เอาแล้วแล้วแล้วเริ่มเริ่มเข้าแล้ว
ไม่ง่ายมันต้องใช้สมาธินะคะ
อ่าเริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว
โอ้ ไม่ นะคะ อืม สวยจริงนะ ก็สามารถที่จะตกแต่งลวดลายเพิ่มได้นะคะเป็น texture ค่ะ texture ก็คือพื้นผิวนะคะแล้วแต่ความชอบเลย นี่เป็นกากบาท ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะไปปั้นมากับมือเลยแล้วตอนนี้ค่ะเดี๋ยวรอให้ตากแดดก่อนนะคะใช้ประมาณสิบนาทีนะคะแต่ว่าถ้าอยากให้เซ็ตตัวมากกว่านั้นเนี่ยเขาบอกว่านานกว่าสิบนาทีก็ได้ตอนนี้เป็นไอ้ก็ตากไว้อย่างนี้นะคะเป็นผลงานนะคะ
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยว อี พี หน้ามาซอกแซกกันต่อที่เกาะเกร็ดค่ะ